สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาทำรับเงินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับ อ่าจะจะมาดูวิธีทำนะครับนะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะครับ สมัครบัญชีใหม่นะครับนะ แล้วก็เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับนะ เราเข้ามาที่ลิงก์แล้วเราก็จะมีรับเงินนะครับ อ่ารอบนี้ก็ใครที่เข้ามาแล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ YouTube นะครับ จะรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับนะ แต่ต้องเป็นคนที่สมัครใหม่นะครับนะ สมัครใหม่ถึงจะจะได้รับเงินนะครับเรากดเข้าไปนะครับนะ นี่นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้ว มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับนะ กดเข้ามาที่ลิงก์ผมเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับนะ ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก็กดเข้ามาแล้วก็สมัครนะครับ เดี๋ยวพอยอดเต็มแล้วเงินจะขึ้นนะครับนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ เพราะว่ากดเข้าลิงก์ผมเสร็จแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ